ครึ่งหนึ่ง ซึ่งได้บางอย่างได้ดำเนินการไปแล้วบางส่วนบางอย่างก็ยัง
ไม่ทำแสดงว่าบกพร่องที่เรานะครับ ถ้าสมมุติว่า ท่านเห็นว่าเรารับปากแล้ว แต่ไม่ได้ทำกฎหมายก็ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติ ทางคณะรับ
ด้วยการรับฟังปัญหาของชุมชนสี่กอเป็นชุมชนแรกนะคะ ในท่านประธานชุมชน
ถ้าเป็นแบบนี้ไปนานๆขอบคุณครับ ดีมากเลย พอเรามอบหน้าที่
ซี่ ปัญหาเรื่องโกลเด้นวิว5นี่นะครับเรื่องมาจอดยัดในโกลเด้น
ติด สั่งให้คน พนักงานไปติดเช้าเย็นเขาก็ดึง
สททั้งหลายซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้าน และสมาชิกในหมู่บ้านทั้ง3ชุมชน มีกิจกรรมอย่างอื่นแน่นอน เขาก็อาจจะส่งสายตรวจเข้ามารอบนึงแล้วก็หายไป
ที่ได้ให้มูลนิธิซอยดอกมาเอามาไปทำมั่นเรียบร้อย
ค่อนข้างอันตราย อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูแล
ไม่มีแต่ที่จอดรถเข้าไปในบ้านเนาะเพราะเราก็ทำมาหากินขายน้ำขายของ แต่พอถึงเวลา
เตรียมมอบให้กับท่านนายกด้วยนะครับ ในสิ่งที่เกิดเหตุบางครั้งก็มี อันนี้เปลี่ยนแปลง
เร็วมันก็ต้องแก้ไขให้ชาวบ้านให้ดีที่สุด เดี๋ยวต่อไปผมขอส่งหัวข้อเรื่อง
นึกออกไหมครับ แต่ท่านคิดว่า ท่าน ที่เจ้าของรถไม่ผิดไม่รู้สึกว่าผิด
ไม่ไล่เพราะว่าต้นไม้ต้นไร่เดียวก็ ทางเทศบาล
จ่ายเงินค่า สิ่งปลูกสร้างแล้วก็วิคืนไปหมดแล้ว แล้วก็จ่ายค่าต้นไม้นะครับ
มันจะจอดช่วง ต้นน้ำจะช่วงเย็น นะครับ ค่า
ถ่ายรูปไหมนะคะ